18,490 บาทเท่านั้นครับ เครื่องนี้นะครับเป็นราคาเฉพาะเครื่องไม่รวมหน้าจอนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสเปคภายในตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ CPU เครื่องนี้ครับเป็น CPU Core i5 นะครับ 10400F นะครับผม 6 Core 12 Thread นะครับ Turbo 4.3 GHz นะครับผม มาพร้อมกับ RAM Viper Gaming ครับ8 GB 2 ตัว หรือว่าเป็น 16 GB นั่นเองนะครับ ใส่เป็น Dual Channel นะครับผม DDR4 Bus 3200 นะครับ ตัวหน่วยความจำ NVMe นะครับผมหรือว่า Storage นะครับ ใส่เป็น M.2 NVMe นะครับ ขนาด 256 GB นั่นเองนะครับผม ส่วนตัวการ์ดจอนะครับ ตัวนี้จะเป็น GTX 1660 Super 6 GB นะครับผม ตัวนี้ก็แรงๆ เทพๆ กันเลยนะครับ ตัวเมนบอร์ดนะครับเป็น BioStar H510M นะครับ แล้วก็ Power Supply ใส่เป็น Aerocool 600 วัตต์ วัตต์เต็ม วัตต์ full วัตต์แท้แน่นอนนะครับผม แล้วก็ตัวเคสครับเป็น IT Sonas Demeter นะครับ สีดำนะครับที่ลูกค้าเลือกมานะครับ เราสามารถเปลี่ยนไฟที่ตัวเคสได้โดยการกดปุ่มที่ตัวเคสได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับผม กดปุ่มค้างเอาไว้เราสามารถปิดไฟได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่พัดลมยังหมุนทำงานปกตินะครับ กดอีกครั้งหนึ่งไฟมานะครับ ประมาณนี้ ฝาข้างเป็นกระจก tempered glass นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวเคสสามารถเลือกแบบได้นะครับ มีแบบให้เลือกมากกว่า 20 แบบนะครับผม สั่งเครื่องพร้อมหน้าจอครับ ราคาจบไปที่ 23,990 บาทนะครับ เป็นราคาเครื่องพร้อมจอพร้อมใช้งานเลยนะครับผม แล้วก็สั่งเครื่องพร้อมจอครับ ได้รับชุดของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์ไซส์ยาวแบบนี้พร้อมใช้งานนะครับ จอเป็นจอ MSI 24 นิ้วจอโค้งนะครับ 75 เฮิร์ตซ์นะครับผม เป็นจอโค้งนะครับ 75 เฮิร์ตซ์สวยๆ แบบนี้เลย แล้วก็มีลำโพงใต้จออย่างนี้นะครับ ลองฟังเสียงครับผม นี่ครับ โอ้โห จอ 75 เฮิร์ตซ์แบบเทพๆครับ เล่นเกม PUBG ครับ สบายๆครับ สเปคนี้บอกได้เลยว่าปรับ ultra 100 เฟรมนะครับผม
โอ้อะไรยิงโดนยิงเมื่อกี้นี่อะไรนี่
เฮ้ย นี่มันเอ้ย
อะไรนี่
ไม่ได้
คือพี่เล่นอย่างนี้มันไม่ได้มันไม่ถูก
warm warm เขาเรียก warm
คีย์บอร์ดก็วางไม่ถูกนะเนี่ยอย่างวางเงี้ยคีย์บอร์ดเวลาพี่เล่นพี่ต้องวางอย่างนี้นี่
อ่อนเครื่อง มันต้องวางไง มันต้องวางไง
เออ
มัน
เนี่ยเทพ
ตึงเกินไปหรือเปล่า เล่นอย่างนี้ตึงเกินไปหรือเปล่า นี่คอยดูคอยดูคอยดูตัวนี้
พี่ยิงได้เลย
นี่เป็นไง
เห็นไหม พี่เชื่อผมแต่แรกพี่ยิงได้ตั้งนานแล้ว
เฮ้ย เองมาเล่นเองเลยดีกว่าว่ะมาเล่นเองเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
ผมไม่เอาพี่ผมเกรงใจว่ะ
ฝากได้ครับ จากร้าน BossPC